Hello everyone. สวัสดีทุกคน Come learn and practice speak English. มาเรียนรู้ฝึกพูดภาษาอังกฤษ I want to apologize. ฉันอยากจะขอโทษ I am sorry. ฉันขอโทษ I'm sorry for being rude to you. ฉันขอโทษที่หยาบคายกับคุณ That's my fault. นั่นคือความผิดของฉันเอง I take full responsibility. ฉันรับผิดชอบอย่างเต็มที่ Do you know? คุณรู้ไหม I do not know. ฉันไม่รู้ It's not funny. ไม่ตลก Get out. ออกไป Go out. ออกไป Go away. ไปให้พ้น I am tired. ฉันเหนื่อย Release me. ปล่อยฉัน Let me go. ปล่อยฉันไป I'm not ready. ฉันไม่พร้อม I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ I can explain. ฉันอธิบายได้ Is it true? เรื่องจริงใช่ไหม Yes, it's true. ใช่เรื่องจริง Impossible. เป็นไปไม่ได้ We'll know soon. เดี๋ยวเรารู้กัน We'll find out soon. เดี๋ยวรู้กัน I see. ฉันเห็น When? เมื่อไหร่ Today. วันนี้ I love you. Do you love me? ฉันรักคุณ คุณรักฉันไหม I like you. Do you like me? ฉันชอบคุณ คุณชอบฉันไหม What? อะไร What did you say? คุณพูดว่าอะไร What do you do? คุณทำอะไร I work. ฉันทำงาน Where ที่ไหน At my home ที่บ้านของฉัน What's up? มีอะไร Why? ทำไม How? อย่างไร Speak up. พูดมา Do you want it? เอาไหม No. ไม่เอา Take. เอา How much? เท่าไหร่ How many? จำนวนเท่าไหร่ One piece. หนึ่งอันหรือหนึ่งชิ้น Come in. เข้ามา Please sit. เชิญนั่ง Please have a seat. เชิญนั่งค่ะ Go out ออกไป I'm not going. ไม่ไป Return กลับมา Not going back. ไม่กลับ Go home ไปบ้านหรือกลับบ้าน You will อาศัยอยู่ Roost พักอาศัยหรือพักค้างคืน Stay พัก Staying พักอยู่ Break time เวลาพัก My break time เวลาพักของฉัน Rest time เวลาพักผ่อน My rest time เวลาพักผ่อนของฉัน Go straight ตรงไป Go straight and turn left ตรงไปเลี้ยวซ้าย Go straight and turn right ตรงไปเลี้ยวขวา Turn back กลับหลัง Turn left เลี้ยวซ้าย Turn right เลี้ยวขวา Make a U-turn กลับรถ Or make a U-turn ฉันกลับรถ Go ahead ไปข้างหน้า Cross the road ข้ามถนน Cross the bridge ข้ามสะพาน Passing under the tunnel ลอดใต้อุโมงค์ Can I go? ไปได้ไหม I am sad ฉันเสียใจ Can't go ไปไม่ได้ I understand ฉันเข้าใจแล้ว I do not know ฉันไม่รู้ I'm busy ฉันกำลังยุ่ง I don't care ฉันไม่สน Please call me back โทรกลับด้วย I can do it. ฉันทำได้แล้ว Hurry up รีบๆหน่อย I agree ฉันเห็นด้วย I don't agree ฉันไม่เห็นด้วย Believe me เชื่อฉัน Trust me เชื่อฉันสิ Let's go first ไปก่อนนะ See you soon เจอกันเร็วๆนี้ Look after yourself ดูแลตัวเองด้วยนะ Have a nice day ขอให้มีวันที่ดีนะ May today be a good day ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ The same thing เช่นเดียวกันค่ะ Love and care รักและห่วงใย See you soon และพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ